มาตรฐานคืออะไรบ้าง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ใจรักงานหรือเปล่า ก่อนที่จะมาเป็นช่างมืออาชีพได้ เราก็ต้องมีคุณภาพ อันนี้เป็นคุณภาพที่คุณลูกค้าควรได้รับ และศูนย์บริการเคลือบแก้วรถยนต์ควรมี เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคน คือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ แก้มนะคะ มาพบเจอกับแก้มนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะคะ แก้มมาในหัวข้อมาตรฐานและคุณภาพของ Autoplus ที่คุณลูกค้าจะได้รับนะคะ เมื่อเข้ารับบริการนะคะ ค่ะ แก้มมาทำเป็น อี พี นะคะ อี พี ที่หนึ่งเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องมาตรฐานของ Autoplus นะคะ มาตรฐานเนี่ยศูนย์เคลือบแก้วรถยนต์หรือคาร์แคร์นะคะ เรามีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ มาตรฐานคืออะไรบ้าง อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องใช้กับรถยนต์หรือทำความสะอาดของคุณลูกค้านะคะ ความรู้เกี่ยวกับรถยนต์การขับขี่นะคะ พื้นผิวสีรถยนต์ แลกเกอร์นะคะ วิธีที่เราจะทำให้เงาขึ้นมา วิธีกระบวนการการทำงานนะคะ อันนี้ก็คือมาตรฐานนะคะที่ทุกร้านต้องมีอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าที่แก้มมาทำวิดีโอนี้ก็เพื่ออยากจะให้คุณลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นและมั่นใจและพึงพอใจนะคะ ที่มาใช้บริการแล้วเนี่ยมันเขาเรียกอะไร มันดีไหม มันเชื่อใจได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รถเราจะปลอดภัยไหม คุณลูกค้าจะได้รับอะไรกลับไปนะคะ ค่ะ แก้มจะมาหัวใจหลักเลยนะคะ ก็คือคุณภาพนะคะ แก้มยกยกตัวเองมาเนี่ยในเรื่องของคุณภาพของ Autoplus ที่ลูกค้าจะได้รับเมื่อเข้ารับบริการนะคะ คุณภาพเนี่ยหนึ่งเลยนะคะ คนแก้มให้คุณภาพเรื่องคนสำคัญมากนะคะ ถ้าคนไม่มีคุณภาพที่จะทำงานเกี่ยวกับรถยนต์เนี่ย มันก็จะทำให้เราทำงานยากมากๆ ต่อให้อุปกรณ์น้ำยาเครื่องไม้เครื่องมือสะดวกทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่คุณภาพของคนเนี่ยไม่มีเนี่ย มันก็จะทำให้ผลงานออกมาไม่ดีนะคะ อันนี้แก้มก็เป็นกังวลในเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ค่ะ และก็ใส่ใจมากๆเลย เรื่องนี้ที่แก้มทำได้นะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ คุณภาพของคนเนี่ยแก้มก็จะสังเกตช่างด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยใจรักงานหรือเปล่า เราอ่ะไม่สามารถที่จะดูคนได้ใน หนึ่งเดือนถึงสามเดือนเลยนะคะ เราก็จะดูระยะยาว เราก็ฝึกฝนเข้าไป เราก็จะดูแหละว่าคุณภาพของคนเนี่ยเขาพอที่จะเข้าใจงานหรือใส่ใจสิ่งที่เราสอนไหม ทำตามสิ่งที่เรา ต้องการที่จะส่งให้ลูกค้าไหมนะคะ อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นช่างมืออาชีพได้ เราก็ต้องมีคุณภาพนะคะ คุณภาพก็คือช่างนะคะ ช่างกับอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันบวกกันเลย คือแบบอย่างนี้เลย คือบวกกันเลย ถึงจะออกมาเป็นผลงานให้ลูกค้าได้พึงพอใจได้นะคะ คนงานเนี่ยหรือช่างมืออาชีพที่แก้มต้องเชื่อใจเขาและฝึกฝนเขาขึ้นมาเนี่ยนะคะ มีการอบรม ขั้นตอนการทำงาน แล้วก็ให้เขาเข้าใจว่าร้าน Autoplus เนี่ยต้องการอะไรบ้างที่จะให้ลูกค้าได้รับไปนะคะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเขาเข้าใจความต้องการของเราและงานของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะทำงานให้เราได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็มาฝึกฝนและดูเอานะคะว่าคุณภาพของคนมันจะเพิ่มขึ้นไหมนะคะ เขาเข้าใจงานไหม เข้าใจงานก็ส่วนเข้าใจงาน คุณภาพที่ดีก็คือยังไง เราเรียกว่าตั้งใจทำงานน่ะนะคะ คุณลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยนะคะ คืออีกอย่างหนึ่งเนี่ย อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ แก้มก็คัดสรรมาอย่างดี ไม่ได้แบบเอาแบบกะโหลกกะลามาใช้ให้คุณลูกค้านะคะ เพราะว่าน้ำยาเนี่ยมีเป็นร้อยยี่ห้อ คือมันเยอะมากนะคะ แต่เราต้องเข้าใจผิวแลกเกอร์ทุกทุก season ทุกๆ season ของรถยนต์นะ สิบปีที่แล้ว ห้าปีถัดมาสีทุกวันนี้นะคะ อย่างที่คุณผู้ชมก็ได้รู้นะคะว่ามันมีสีใหม่ๆมาเยอะ แลกเกอร์แข็ง แลกเกอร์นิ่มนะคะ น้ำยาถูกออกแบบมาให้ใช้กับ piano black นะ พลาสติกนะไฟเบอร์นะ เหล็กนะนะคะ คือเบ็ดเตล็ดพวกนี้มันต้องมีตัวช่วยก็คือน้ำยาที่มีคุณภาพ แก้มก็คัดสรรและเลือกอย่างใส่ใจนะคะ เพราะว่ากลัวสินค้าหรือทรัพย์สินของลูกค้าจะเสียหายนะ คือเรื่องนี้ก็สำคัญมากนะคะ แล้วก็คุณภาพที่คุณลูกค้าจะได้รับจาก Autoplus นะคะ คือตั้งแต่กระบวนการเนี่ยที่เราทำเนี่ยมีช่างที่เป็นมืออาชีพและได้คุณภาพจากการเรียนรู้งานมาและเข้าใจและตั้งใจถึงมาเป็นช่างมืออาชีพได้นะคะ ทำรถให้คุณลูกค้าได้แต่ละคัน แต่ละคือวันหนึ่งอ่ะมันใช้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงอะค่ะ จนกว่าจะจบสิ้นเนี่ยและส่งมอบให้คุณลูกค้าเนี่ยเขาต้องเข้าใจและมีการสื่อสารกับลูกค้าชัดเจน ให้คำปรึกษาได้แม้แต่ตัวแก้มไม่อยู่ นะคะ อันนี้เป็นคุณภาพที่คุณลูกค้าควรได้รับและศูนย์บริการเคลือบแก้วรถยนต์ควรมีนะคะ อี พี เนี้ยสำคัญมากนะคะ ก็คือ แก้มเนี่ยอยากจะมาทำคลิปเหมือนกับว่าเฮ้ยคือการทำความสะอาดรถยนต์ หนึ่ง สอง สาม แก้มมีอ่ะหลายคลิปมากที่แนะนำ นะคะ ทั้งมีคนทำทำตามและมีคนที่ไม่ได้สะดวกดูแลรถยนต์ แล้วก็เอามาให้แก้มเนี่ยดูแลนะคะ ก็เป็นส่วน ส่วนมากเลยแหละที่ลูกค้าจะทำงานแล้วก็เอารถมาให้เราเนี่ยได้ดูแลรักษานะคะ แบบคือไว้ใจเราอะฝากดูแลหน่อย อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้แก้มก็ไม่อยากจะทำยาวมาก เพราะว่ามันจะมี อี พี สอง อี พี สาม นะคะ แก้มฝากกดติดตามด้วยนะคะว่า อี พี สอง เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ค่ะ แก้มหวังว่า อ่า ความรู้และการใส่ใจในงานที่เรารักและมอบให้คุณลูกค้าจะเป็นสิ่งที่สำคัญและดีที่สุดนะคะ แล้วก็หวังว่าคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการกับแก้มนะคะ พึงพอใจนะคะ ไม่มากก็ ก็ ก็ ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ถือว่าขอบคุณมากๆที่ได้แวะเวียนเข้ามาหาแก้ม แก้มหวังว่า อ่า การทำงานของแก้มเนี่ยค่ะ ที่ส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ย จะเป็นความสุขและเป็นความพึงพอใจของลูกค้าที่ได้ดูแลรถยนต์และฝากให้แก้มดูแลนะคะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ